ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์รัชดาชาวสิตกุลขออนุญาตนำทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนบ้านคอลอตันหยงที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เข้าร่วมโครงการกับอาจารย์รัชดามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนบัดนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีผลการดำเนินงานที่ดีเยี่ยมตลอดมาตั้งแต่ ต้นจนจนถึงบัดนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายเลย โดยเริ่มตั้งแต่ที่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งโรงเรียนขยายโอกาสใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี แล้วก็ร่วมมือกับ สบต.นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนงบประมาณขับเคลื่อนไปอยู่ที่ศึกษาธิการส่วนหน้า โรงเรียนก็ได้เข้าร่วมโครงการของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ ซึ่ง ทางโรงเรียนได้ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนบัดนี้มีการ พัฒนาโรงเรียน มีการพัฒนานักเรียนไปอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะได้พบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คุณครูวิชาการได้มาเล่าให้ฟังเองเลยนะคะว่าที่โรงเรียนนี้ทำอะไรอย่างไรไปบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงของคุณครูหรือนักเรียน และผลการดำเนินการเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ท่านคุณครูที่ดูแลงานวิชาการ
ครับสวัสดีครับผมนายหมอมัตติกรีมหามัตครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอลอตันหยงครับก็เริ่มแรกนะครับโรงเรียนเราได้เข้าโครงการ สร้างความเข้มแข็งในโรงเรียนขยายโอกาสสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ของสอบตร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนอื่นเราก็ตอนแรกๆนะอาจารย์เราไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับนวัตกรรมนี้มากมายนักหลังจากที่เราได้ไปรับหลักการมาเราก็เห็นว่า หลักการนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สามารถที่จะส่งผลต่อผู้เรียนได้ดีมากคือหนึ่งก็คือทำให้ผู้เรียนเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยได้ อยากจะเรียนนะครับจะให้ผู้เรียนได้ได้ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองในการเรียนนะครับรู้จักคิดวิเคราะห์รู้จักกล้าแสดงออกเป็นนักเรียนที่กล้าแสดงออกนะครับและก็มีความมั่นใจในการแสดงออกและก็ทำให้นักเรียนเข้าใจกระบวนการทางประชาธิปไตยโดยกระบวนการของของ โอ เอ หรือ Open Approach นะครับก็ทำให้นักเรียนสามารถที่จะมานั่งคุยกันในการเรียนคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างกระบวนการประชาธิปไตยโดยที่นักเรียนเกิดขึ้นเองเลยโดยที่ไม่ต้องไปสอนอะไรมากมายครับการขับเคลื่อนของเราตอนแรกๆเราก็มีปัญหาด้วยจำนวนครูที่เรามีไม่มากนัก ที่ที่เราเรารับหลักการมาจากการที่เขาถอดแบบมาจากการเรียนสอนของญี่ปุ่นซึ่งจะมีการขับเคลื่อนโดยที่มีบุคลากรเพียงพอซึ่งเราก็ต้องมานั่งสร้าง วิธีการกระบวนการของเราในการที่จะจัดให้ครูลงชั้นได้อย่างไร ก็ต้องมานั่งสร้างความตระหนักสร้างความเข้าใจกับคุณครูกันมากมายนะครับ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีปัญหา <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นกว่าคุณครูจะ รับได้ก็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 นานอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เราโชคดีก็คือเรามีอาจารย์รัชดานี่แหละที่มาช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้กับพวกเราได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกเราในการที่เราจะเดิน เพราะการก้าวเดินด้วยตัวคนเดียวมันก็จะเหงาขาดผู้เชี่ยวชาญ แต่เราโชคดีที่มีผู้เชี่ยวชาญที่มาดูแลเราตลอดทำให้พวกเราสามารถจะก้าวมาปีแล้วปีเล่าจนปัจจุบันนี้เราขับเคลื่อนการบริหารเอง เรายังใช้กระบวนการ แอล เอส Lesson Study ซึ่งเรา มาผนวกกับ พี แอล ซี กับของของเราอยู่ทำให้เราขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ได้ได้มายาวนานนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ลงสู่การบูรณาการในทุกวิชาโดยใช้กระบวนการเหล่านี้นะครับในการในช่วงชั้นอนุบาล ช่วงชั้นที่หนึ่งช่วงชั้นที่สองและก็ช่วงชั้นที่สามซึ่งเรากำลังดำเนินการนะครับในปัจจุบันนี้ซึ่งเราก็ เป็นสิ่งที่ดีหนึ่งทำให้คุณครู ไม่ทะเลาะกัน ทำให้คุณครูในองค์กรเรารักกันเพราะเราคุยเรื่องเดียวกันเราคุยเรื่องของนักเรียนเราคุยเรื่องของแนวคิดของนักเรียน เราคุยเรื่องของนักเรียนคนนั้นเป็นอย่างไรคนนี้เป็นอย่างไร และสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นพลวัตก็คือผู้ปกครองมีความชื่นชมในการดูแลของคุณครูคือผู้ปกครองให้ความร่วมมืออย่างดีและก็ชื่นชอบในการจัดกิจกรรมของครูไม่ว่าจะเป็นการสอนคณิตศาสตร์หรือการสอนบูรณาการโดยใช้กระบวนการนี้ทำให้นักเรียนมีความสุขสิ่งสำคัญคือความสุขอยากจะเรียนรู้ทำให้ให้ทำให้ไม่ว่าการจะเป็นการเรียกผู้ปกครองมาประชุมแล้วก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีคณะกรรมการศึกษาก็ก็อย่างดีจากโรงเรียนเคย มีการถูกทำลาย วันหยุดแล้วจะมีการทำลายโรงเรียนอย่างนู้นอย่างนี้จะมีการงัดโรงเรียนณปัจจุบันนี้ปัญหานั้นหมดไปทำให้ชุมชนเองมาเป็นรั้วของโรงเรียนรักโรงเรียนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเสียงนี้เป็นเป็นเรียกว่าผลกระทบก็ได้ผลกระทบในทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น การใช้กระบวนการนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเรามาพูดเรื่องเดียวกัน ครู ผู้บริหาร ชุมชนผู้ปกครองพูดเรื่องของลูกของเราเราไม่พูดนอกเหนือจากนั้นและเราก็ทำให้เรารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างจริงจัง นะครับเพราะฉะนั้นครูทุกคนจะรู้ว่านักเรียนเป็นอย่างไร นักเรียนคนนี้มีลักษณะนิสัยอย่างไร และเวลาสอนก็จะให้ความสำคัญกับแนวคิดของเด็ก ทำให้เด็กกล้าที่จะพูด ทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าตัวเอง มีตัวตนเพราะครูต้องฟังนักเรียน จากเมื่อก่อนการเรียนการสอนครูต้องเป็นใหญ่ ต้องฟังฉันอย่างเดียวแต่ณปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับการสอนอย่างนี้ทำให้เด็กกล้าที่จะคิดเพราะฉะนั้นแนวคิดของเด็กนี้ก็สำคัญเพราะกระบวนการนี้จะให้ความสำคัญกับแนวคิดของเด็กเป็นอย่างมากและก็จะให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนการสอนของเด็ก ว่าเด็กมีวิธีคิดอย่างนี้เพราะอะไร นะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะมานั่งแก้ไขกระบวนการสอนของตัวเองได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราจะให้ความสำคัญกับเด็กที่ หลายๆท่านได้ คุยไว้เยอะนะครับ ให้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญอันนี้คือสำคัญและเป็นการสอนที่ใช้กระบวนการที่เป็น active learning อย่างแท้จริงนะครับครูมีความรับผิดชอบมากขึ้นเข้าใจหน้าที่ของตัวเองมากขึ้นครูมีการใส่ใจผู้เรียนมากขึ้นและให้ความสำคัญนักเรียนมากขึ้น และครูด้วยกันจะมีการเสวนาถกเถียง ในเรื่องของปัญหาการเรียนการสอนมากขึ้นมีความสุขและก็ จะมาร่วมกันวางแผนในการสอน คือไม่ต่างคนต่างสอนแต่ทุกคนจะมานั่งจะเดินต่างคนต่างสอน นะครับก็คือต่างคนต่างสอนต่างคนต่างมีวิธีการของตัวเองแต่ไม่ค่อยได้ได้มาคุยกันมากนักกับนักเรียนแต่ปัจจุบันนี้นักว่างเมื่อไหร่ก็จะคุยเด็กคนนั้นเป็นอย่างนั้นเด็กคนนี้เป็นทำไมเด็กคนนี้เวลาทำกิจกรรมนี้เขาจะเป็นตัวเด่น ทำไมกิจกรรมนั้นเขาไม่เป็นตัวเด่นตอนนี้ทำไม เหมือนเด็กชายรอกี้เนี่ย ปกติแล้ว มาตอนก่อนเขาจะไม่ค่อยได้ เป็นตัวเอก แต่พอเป็นกิจกรรมตรงนี้เขาจะเป็นผู้นำเลย มันสร้างเกิดภาวะผู้นำและได้กับการนักเรียนได้ด้วย ในบางกิจกรรม ที่เขาสนใจ แต่นั้นเราก็เหมือนกับว่าคุณครูก็ได้เห็นความแตกต่างระหว่างบุคคลมากขึ้นอย่างชัดเจน เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยที่เราก็เองเราเองก็ต้องมาศึกษาบริบทของเราเราทำได้มากน้อยเพียงใด เราจะมีแล้วแต่เดือนแต่ทุกเดือนจะต้องมี ก็นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ที่ดีนะครับนวัตกรรมที่ที่ดีถ้าเราศึกษาให้ละเอียดแล้วมันไม่ได้ เป็นอะไรนอกเหนือจากความเป็นปกติของมนุษย์เลยเป็นชีวิตด้วยซ้ำไปเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ ใช้ชีวิตเป็นหลักเหมือนกับการเราไปตลาดอะไรต่างๆนี้นะครับถ้าแต่ อยากจะให้ใจเย็นๆนะครับอยากใครที่ใช้กระบวนการนี้ก็อยากให้ใจเย็นเพราะว่าการจะเห็นผลนั้นมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายเพราะมันต้องค่อยบ่มเพาะบ่มเพาะไปเรื่อยๆและเชื่อว่าแล้วมันจะยั่งยืนสำหรับนักเรียนนะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะมีเขาเรียกว่าเป็นทักษะชีวิตในการเรียนรู้เลยนะครับเพราะเขาก็จะได้ใช้กระบวนการนี้ในการที่เขาจะทำสัมมาอาชีพในอนาคตหรือใช้ในการเรียนต่อในอนาคตนะครับเป็นบุคคลแห่งประชาธิปไตยอันนี้ก็ฝากว่าเราต้องใจเย็นๆนะครับอาจารย์ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆนะครับ แม้แต่ญี่ปุ่นเองก็หลาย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 ปีนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเราเองในที่นี่ตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงปัจจุบันก็ยังไม่สมบูรณ์ไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้ดีมากเลยแต่เราก็เห็นพัฒนาการของผู้เรียนและก็เห็นพัฒนาการความเป็นอยู่ของครูเห็นพัฒนาการความร่วมมือของชุมชนที่ที่ให้กับโรงเรียนเพราะฉะนั้นก็ขอฝากว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาเป็นกระบวนการบริหารได้ คือมาผนวกกับการบริหารใช้กระบวนการเพราะว่า Lesson Study มันอาจจะดูเล็กไป ในเป็นส่วนหนึ่งของ พี แอล ซี แต่ถ้าเอาตัว Lesson Study มาลงใน พี แอล ซี ก็จะเป็นเรื่องที่เราน่าสนใจมากขึ้นเป็นเรื่องลงรายละเอียดมากขึ้นนะรายละเอียดปลีกย่อยกับตัวนักเรียนคือตัวนี้จะได้กับตัวนักเรียน มากๆและก็คุณครูก็จะมีความสุขและก็คุณครูก็จะได้มีทิศทางในการพัฒนาเด็กครับผม
ชัดเจนตรงนี้
ชัดเจนครับ
โอ้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุริยาอาแดเริ่มจากการเข้าร่วมทางโรงเรียนนะคะ ก็ คุณครูนะคะใน ในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในทุกช่วงชั้นก็ได้เข้ารับการอบรมนะคะ จาก โครงการนะคะ ตรงนี้อบรมในเรื่องของการเขียนแผน เมื่อคุณครูได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับในเนื้อหาที่จะนำไปสอนนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะ ก็เข้ามายังโรงเรียนนะคะ ก็มีการประชุมนะคะ ทำความเข้าใจก่อนในโครงการว่าการเข้าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ตรงไหน แล้วบทบาทของแต่ละคนนะคะ ว่าจะต้องร่วมกันทำตรงไหน ซึ่งจะเน้นในเรื่องของทีมนะคะ ก็จะจัดตั้งเป็นทีมแต่ละช่วงชั้นนะคะ ก็เป็นช่วงชั้นที่หนึ่งก็คือปหนึ่งถึงปสามนะคะ แล้วก็ช่วงชั้นที่สอง ปสี่ถึงปหกซึ่งในปีแรกที่รับโครงการนี้เข้ามา ก็จะเริ่มสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็ร่วมกันเขียนแผนนะคะ ร่วมกันเขียนแผน ซึ่งได้รับความรู้นะคะ จากโครงการตรงนี้นะคะ ได้รับงบประมาณสนับสนุนในส่วนของหนังสือเรียนนะคะ ในส่วนของสื่อกระดานแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเอามาช่วยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ เมื่อคุณครูเขียนแผนการร่วมกันเขียนแผนนะคะ ทำ Lesson Study เมื่อสอนคุณครูก็ร่วมกันสังเกตชั้นเรียน ซึ่งเดิมแต่ก่อนจากที่สอนก่อนที่จะเข้ารับโครงการจะไม่มีในส่วนตรงนี้ เราก็จะสอนไปในแต่ละคนในแต่ละวิชานะคะ แต่เมื่อรับโครงการนี้เข้ามาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าพอสอนแล้วก็จะมีคนที่คอยสังเกตชั้นเรียนนะคะ ตรงนี้แล้วก็สังเกตในแนวคิดของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ สนใจในแนวคิดของนักเรียนว่าในคาบนี้ เกิดตามที่เราได้คาดการณ์แนวคิดของนักเรียนหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ จากนั้นเราก็มาร่วมกันสะท้อนผลการเปลี่ยนแปลงที่ได้จาก การเข้าร่วมโครงการตรงนี้นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือในตัวของนักเรียนนะคะ ตรงนี้นักเรียนจะมีเจตคติที่ดีกับวิชาคณิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ชอบและรักในวิชาเรียนตรงนี้มากยิ่งขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าคุณครูจะสนใจในแนวคิดของนักเรียนนะคะ จะให้คุณค่าให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคนนะคะ ทั่วถึงนะคะ ไม่ทิ้งไว้ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ตรงนี้เด็กๆก็จะมีความสุขนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีกระบวนการคิด ระบบการคิดที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ดีกว่าเดิม มีการคิดที่มีเหตุผลนะคะ เถียงกันภายใต้เหตุผลนะคะ ภายใต้ข้อตกลงที่ได้มาตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของความกล้าแสดงออกของเขานะคะ เมื่อเขารู้สึกว่าคุณครูให้คุณค่ากับเขานะคะ ให้ความสำคัญกับเขา เขาก็กล้าที่จะแสดงแนวคิดของเขานะคะ ในห้องเรียนก็ทำให้เกิดความสุขขึ้นมาได้นะคะ ในห้องเรียนซึ่งจะมีความสุขทั้งผู้เรียน แล้วก็คุณครูผู้สอนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ นักเรียนก็สามารถที่จะสื่อสารนะคะ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานกลุ่มนะคะ ทำงานเป็นทีมนะคะ คุณลักษณะต่างๆ ซึ่งบางทีแต่ก่อนน่ะ จะเราจะปลูกฝังตรงนี้ได้ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเรียน ผ่านกระดานสอนเนื้อหา แต่เมื่อไหร่ที่คุณครูจัดประสบการณ์จัดกิจกรรมนะคะ ในในรูปแบบวิธีการแบบเปิดนะคะ ตรงนี้โดยที่ใช้สถานการณ์ปัญหาเป็นหลักตรงนี้นะคะ ก็ทำให้นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้มากนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ และในส่วนของครูผู้สอนนะคะ อย่างแรกเลยคุณครูมีการพัฒนาตัวเองจริง เพราะว่าการพัฒนาตัวเองจริงก็คือพัฒนาจากห้องเรียนนะคะ ซึ่งในแต่ละวันจะเป็นสถานการณ์ที่สามารถที่จะพัฒนาคุณครูได้จริงๆนะคะ ไม่ได้ผ่านเฉพาะการอบรมนะคะ ตรงนี้คุณครูจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ จะต้องปรับวิธีการวิธีการสอนเทคนิคการสอน หรือจะต้องสังเกตแนวคิดนักเรียนอย่างไร ซึ่งทั้งหมดคุณครูจะต้องร่วมกันคิดนะคะ ร่วมกันวางแผน แล้วก็มาสังเกต ทำให้สามารถที่จะมาปรับพัฒนาตัวเองได้ว่าจุดไหนที่ตัวเองยังจะต้องเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ปรับในเรื่องของเทคนิควิธีการสอนนะคะ ทำให้คุณครูมีเทคนิควิธีการสอนที่หลากหลายนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของวิธีการสอนที่เน้นให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ได้นะคะ ตรงนี้และคุณลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นในห้องเรียนก็คือคุณครูจะใจเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะ รับฟังแนวคิดของนักเรียนมากยิ่งขึ้นส่วนใน การจัดการเรียนการสอนที่เน้นในเรื่องของวิธีการสอนแบบเปิดกับ Lesson Study ทางโรงเรียนก็ได้นำมาประยุกต์นะคะนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมบูรณาการของแต่ละช่วงชั้นนะคะซึ่งทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมบูรณาการ ในช่วงชั้นอนุบาลเราจะเรียกว่ากิจกรรม Free Day Friday ตรงนี้ในทุกวันศุกร์เราจะเอาวิธีการแบบเปิดขั้นตอนวิธีการสอนตรงนี้และเน้นหลักก็คือเน้นในเรื่องของ Lesson Study ตรงนี้เอามาใช้กับคุณครูในทีมของคุณครูนะคะเพราะว่าแต่ละช่วงชั้นก็จะมีทีมการศึกษาชั้นเรียนนะคะออกมาในของของโรงเรียนนะคะตรงนี้ก็จะมีด้วยกันสี่ทีมเพราะมีสี่ช่วงชั้นนะคะตรงนี้แล้วเราก็จะร่วมกันวางแผนจะมีคาบ พี แอล ซี ของแต่ละช่วงชั้นซึ่งในช่วงชั้นอนุบาลก็จะเป็นวันอังคารนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะตรงนี้แล้วก็ทางฝ่ายวิชาการก็จะลงไปร่วมด้วยกับท่านบริหารท่านผู้อำนวยการนะคะตรงนี้ในในในบางวันที่ ว่างนะคะตรงนี้ไม่มีภารกิจแต่ส่วนมากคุณครูเขาจะทำ พี แอล ซี ในกลุ่มของเขาด้วยความเข้มแข็งในทีมของเขาเองตรงนี้นะคะแล้วก็ในช่วงชั้น ช่วงชั้นที่หนึ่งปหนึ่งถึงปสามก็จะมี Fun Day Free Day นะคะตรงนี้เป็นวันศุกร์เหมือนกันเป็นการบูรณาการทั้งแปดกลุ่มสาระนะคะออกมาเป็นกิจกรรมนะคะให้นักเรียนร่วมกันทั้งวันนะคะตรงนี้โดยนำวิธีการสอนแบบเปิดเหมือนกัน มีขั้นตอนการนำเสนอสถานการณ์ปัญหา เป็นตัวเดินเรื่องว่านักเรียนจะเรียนเรื่องนี้ภายใต้สถานการณ์ปัญหาตรงนี้แล้วก็มีขั้นตอนให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะคุณครูก็จะร่วมกันสังเกตแนวคิดของนักเรียนนะคะแต่ละกลุ่มซึ่งในแต่ละกลุ่มก็จะคละกันมีทั้งนักเรียนปหนึ่งปสองปสามนะคะตรงนี้ในกลุ่มเดียวกันพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ตรงนี้นะคะแล้วก็ร่วมกันนักเรียนก็จะออกมา นำเสนอแนวคิดของตัวเองมาเล่าในสิ่งที่ตัวเองทำได้เรียนรู้นะคะแล้วคุณครูก็จะร่วมกันอภิปรายแล้วก็สรุปเป็นบทเรียนในวันนั้นนะคะจากนั้นคุณครูก็จะมาร่วมกันทำ Lesson Study มาสะท้อนผลนะคะในการจัดกิจกรรมตรงนี้ว่า มี ข้อเพิ่มเติมหรือมีข้อเสนอแนะมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างไรนะคะในทีม พี แอล ซี ของของช่วงชั้นที่หนึ่งนะคะส่วนช่วงชั้นที่สองปสี่ถึงปหกนะคะก็เริ่มทำกิจกรรมบูรณาการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเทอมสองนี้นะคะเป็นเป็น ปีแรกนะคะแต่ละเดือนเราจะทำกิจกรรม Edutainment หนึ่งครั้ง หนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์จะเป็นกิจกรรม Edutainment โดยใช้คาบกิจกรรมลูกเสือแนะแนวแล้วก็ ชุมนุมเพราะว่าในเรื่องของความจำกัดของตารางเรียนนะคะเราเรียนเป็นโรงเรียนสอนอิสลามศึกษาสองระบบด้วยก็จะมีคาบอิสลามอีกแล้วเราไม่มีช่องที่เราจะลงจัดกิจกรรมเราก็เลยบูรณาการในช่วงที่เป็นกิจกรรมลูกเสือตรงนี้แหละเพราะว่าในกิจกรรมตรงนี้จะมีคุณครูในช่วงชั้นสอนจะไม่ไปกระทบกับช่วงชั้นสามหรือช่วงชั้นที่หนึ่งเราสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้เล็งเห็นแล้วว่าในวิธีการแบบเปิดนี้มันตอบโจทย์ที่เราต้องการตรงนี้ได้ก็เลยเอาวิธีการตรงนี้มาผนวกใช้บวกกับ Lesson Study ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ได้อย่างมากๆเราก็เอาใช้กระบวนการตรงนี้มาประยุกต์ใช้นะคะตรงนี้ได้แล้วก็ช่วงชั้นที่สามในเทอมนี้ก็เริ่มทำเหมือนกันนะคะโดยจะเน้นในเรื่องของอาชีพนะคะทำไมถึงเราเน้นในเรื่องของอาชีพเพราะเด็กสามารถที่จะเอาไปใช้นะคะได้จริงตามบริบทของเด็กเราแล้วนะคะตามสภาพที่เราวิเคราะห์ผู้เรียนแล้วเด็กเราถ้าเราสอนในเรื่องนี้เขาสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตประจำวันของเขาตรงนี้นะคะก็เลยจัดเป็นธีมเกี่ยวกับของอาชีพก็จะมีแต่ละสัปดาห์ก็เรียนเดือนละหนึ่งครั้งเหมือนกันแต่จะเรียนเป็นวันศุกร์ในคาบชุมนุมแล้วก็มีคาบสอนอื่นที่จะต้องโยกย้ายสลับคาบได้ที่ไม่กระทบกระเทือนมากถ้าสรุปโดยภาพรวมแล้วเราก็จะมีโมเดลหรือมามีรูปแบบในการจัดกิจกรรมบูรณาการโดยการนำวิธีการแบบเปิดนี้แหละยึดหลักวิธีการแบบเปิดแล้วก็การทำ Lesson Study ตรงนี้มาใช้เกี่ยวกับกิจกรรมบูรณาการของโรงเรียนนะคะ ถ้าพูดถึงการดำเนินการโครงการนะคะก็ย่อมมีความยุ่งยากเกิดขึ้นมานะคะส่วนในเรื่องของความยุ่งยากนี้ ที่เกิดขึ้นในตัวโครงการนะคะก็คือตัวแรกเลยอย่างแรกคือในตัวคุณครูนะคะเพราะว่าตัวคุณครูเป็นปัจจัยหลักเป็นตัวสำคัญที่เป็นตัวป้อนความรู้หรือวิธีการต่างๆให้กับเด็กนักเรียนคุณครู บางท่านไม่ได้จบในสาขาคณิตศาสตร์เหมือนตัวดิฉันเองก็จบสาขาทาง ฟิสิกส์นะคะ แล้วก็คุณครูอีกท่านก็จบทางอิสลามศึกษา แต่ที่มาสอนตรงนี้ด้วยว่ามี ใจรักและก็ชอบนะคะตรงนี้ใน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 แขนงในสาขาทางคณิตศาสตร์ตรงนี้แต่ในเรื่องของความแน่นในเนื้อหาวิชาเราอาจจะไม่แน่นแต่เรายังเราก็ยังมีคุณครูที่จบสาขาวิชาคณิตศาสตร์อยู่ถึงแม้จะแค่สองคนนะคะเราก็สามารถที่จะ จับกลุ่มนะคะรวมกลุ่มรวมทีมแล้วก็ ศึกษาหาความรู้ภายใต้ ที่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะคะตรงนี้ก็ขอคำปรึกษาจากอาจารย์ดอกเตอร์รัชดานะคะเป็นที่ปรึกษาดูแลในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของกระบวนการอะไรต่างๆนะคะตรงนี้ก็ทำให้คุณครูสามารถที่จะรู้แนวทาง ทางเดินได้ว่าอ๋อต้องเดินมาในแนวนี้เนาะแต่แรกๆเราก็ลองก่อนเออเราลองดูก่อนลองผิดลองถูกดูก่อนอ่านะคะแล้วก็ไปปรึกษากับอาจารย์นะคะอาจารย์ก็ให้ชี้แนะแนวทางนะคะในเนื้อหาต่างๆวิธีการทำให้เราสามารถที่จะมาปรับได้นะคะแล้วก็มีการพัฒนาท่านผอ.ก็ส่งคุณครูนะคะไปพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในในด้านศาสตร์ด้านคณิตศาสตร์หรือในด้านการสอนอะไรต่างๆก็จะส่งคุณครูเข้าอบรมต่างๆนะคะแล้วก็ไปดูการเปิดชั้นเรียนนะคะไปดูการเปิดชั้นเรียนในในในโครงการนะคะที่ในเครือข่ายต่างๆโรงเรียนเครือข่ายนะคะไปดูชั้นเรียนของเพื่อนไปศึกษาชั้นเรียนของเพื่อนทำให้เราเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเอามาปรับแล้วก็ ความยุ่งยากในเรื่องของ การบริหารจัดการ เวลานะคะแล้วก็ในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของภาระงานต่างๆซึ่งยอมรับว่า งานคุณครูไม่ใช่งานสอนอย่างเดียวตอนนี้จะมีในเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆแต่ว่าดีตรงที่ท่านผู้อำนวยการนะคะจะเป็นคนที่ สแกน กลั่นกรองนะคะกลั่นกรองในเรื่องของนโยบายท่านผู้อำนวยการก็จะไม่ได้ตอบรับทั้งหมด <laughs> นโยบายทั้งหมดตรงนี้ก็เลยเหมือนกับเป็นการปลดโซ่ให้กับภาระงานของคุณครูหลายๆอย่างคุณครูก็จะได้เต็มที่ในเรื่องของการสอนนะคะในเรื่องของให้เวลา ทุ่มเทในเรื่องของการมาประชุมออกแบบวิธีการสอน แทนที่จะไปเสียเวลากับการทำแบบบันทึกหรือการ รายงานในสิ่งต่างๆซึ่งบางทีมันค้านกับความเป็นจริงนะคะตรงนี้ก็พัฒนาในห้องเรียนได้ ตรงประเด็นแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะตรงเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนในเรื่องอื่นความยุ่งยากในเรื่องอื่นก็จะ ไม่มีนะคะเพราะว่าในเรื่องงบประมาณก็งบประมาณทางโรงเรียนก็ จัด ผู้บริหารก็ให้ความอิสระในเรื่องของการจัดงบประมาณนะคะโดยยึดหลัก การประชุมทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมอะไรเราจะร่วมกันทำ Lesson Study ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในห้องเรียนกระบวนการทำงานของทีมบริหารนะคะในหัวหน้าฝ่ายก็จะมีการ Lesson Study ก่อนทุกครั้งนะคะทำกิจกรรมแล้วก็มาสะท้อนผลกิจกรรมนี้อย่างไรอะไรต่างๆก็ได้จากกระบวนการตรงนี้มาปรับใช้ในกระบวนการทำงานของโรงเรียนตรงนี้ด้วยสุดท้ายสุดนะคะก็ จะฝากในเรื่องของนวัตกรรมตรงนี้นะคะ นวัตกรรมวิธีการแบบเปิดกับ Lesson Study ตรงนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถตอบโจทย์การจัดการศึกษาของ ประเทศไทยเราในในยุคนี้นะคะ เพราะว่า วิธีการแบบเปิดนี้จะ ช่วยส่งเสริมหรือสนับสนุนในเรื่องของกระบวนการคิดของเด็กนะคะ ได้มากนะคะตรงนี้แล้วก็ ให้คุณค่าเปิดโอกาสตรงนี้ให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นตรงนี้แล้วก็ยังเป็นการพัฒนาคุณครูอีกนะคะตรงนี้ด้วยเพราะว่าคุณครูจะพัฒนาได้จริงๆคือจากห้องเรียนอะสามารถที่จะพัฒนาคุณครูได้จริงๆเลยตรงนี้นะคะซึ่งจะขาดไม่ได้ด้วย Lesson Study นะคะเพราะเป็นคู่กันถ้าเราทำวิธีการแบบเปิดแล้วเราก็จะต้องมี Lesson Study ตรงนี้ซึ่ง Lesson Lesson Study ตรงนี้จะมาช่วยตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการประชุมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะใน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 โรงเรียนนะคะของคุณครูนะคะในเรื่องของการวางแผนงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมโครงการนะคะ กิจกรรมประชุมในช่วงชั้นตรงนี้สามารถเป็นกระบวนการหรือวิธีการที่จะมาตอบโจทย์ ในจุดตรงการทำงานตรงนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ